กินแซ่บแบบอีสานสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามากินตำตีนไก่ ตำอันเล็บมือนางเด้อจ้ะบ่ได้กินหลายมื้อละ บ่แม่นหยังเดะ ปวดแข้ว <laughs> ปวดฟันคุดแหมจ้ะ ว่าสิไปถอนเขาก็บ่เปิด แต่ว่าก็บ่ทันได้เซาปวดดอก แต่ว่ามันก็อดบ่ได้อยาก บ่เว้าหลาย กินกับอันนี้จ้ะผักหมผักหมลวกแล้วก็มีสลัดเนาะ ตำตีนไก่ใส่หมูยอ ใส่กระชาย สูตรเก่า ได้การเลยจ้ะแซ่บ บ่ได้กินหลายมื้อก็แซ่บคือเก่า แข้วก็ปวดตำบักหุ่งก็อยาก แซ่บอยู่เดะ ตำแบบเผ็ดๆเลย โรยเม็ดกระถินนำด้วยจ้ะ โรยเม็ดกระถินด้วย สิเป็นกินยากๆแหน่เด้อจ้ะ ปวดแข้ว แต่ว่าก็อดบ่ได้ มื้อนี้โทรไปโรงบาล ว่าคุณหมอคะว่าซั้นปวดแข้วแรง ผ่าฟันคุดได้บ่ว่าซั้นเขาว่ายังไม่มีคำสั่งว่าซั้นนะ อดไปก่อนจ้ะทนปวดไปก่อน เอาแม่ ผ่าตัวนี้ไปแล้ว อีกบ่กี่เดือนดวงเทิงก็ขึ้นเด้อจ้ะ เราก็25 ปีฟันคุดขึ้นสองอันละ ขึ้นก็ขึ้นบ่คือบ้านคือเมืองเขาเดะพี่น้อง มันนอนมา ของหมู่เขาสิตั้งขึ้นแล้วเขาก็ไปถอน อันนี้มันนอนมา แล้วมันก็ดันฟัน ฟันบิดเบิดเลยเทื่อที่ได้ไปผ่า ไปผ่ามันเจ็บเดะจ้ะ เขาจะกอฟันผ่าอยู่2-3 ชั่วโมงเทื่อสิออก เป๊ปซี่จ้ะ ไผเคยผ่าฟันคุด รีวิวสู่หนูฟังแหน่เจ็บส่ำใด แต่ว่าสำหรับหนูนี่คือเจ็บแรง เจ็บจนไห้ เล็บมือนางจ้ะ แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง บ่ได้กินหลายมื้อละ หนูบ่ได้เสียไปไสเด้อหนูปวดแขวซื่อๆ บ่แม่นแต่อั่นทางนี้เดะจ้ะทางนี้ก็โจ้ขึ้นล่ะทางนี้ก็โจ้ขึ้นล่ะ เบิ่งทรงแล้วสิได้ผ่าฟันคุดสี่เทื่อ ผ่าแต่ละเทื่อบ่แม่นถูกๆเดะจ้ะพี่น้อง ไปผ่ารอบแรกนั่น 3,700ปัดโถขาอ่อนเลยจ้ะ ผ่าฟันคุดอิหยังสิแพงแท้ เกิดมาบ่เคยถอนแข้ว ถอนเล่มแรกก็ผ่าเลย มื้อนี้อากาศดีจ้ะมื้อนี้ระยองฝนตก ตกตั้งแต่มื้อคืนล่ะ กลางวันก็ครึ้มๆอากาศดีดีเป็นตานอนวันบ่เป็นตาไปเฮ็ดงานดอกจ้ะ <laughs> เป็นตานอนอยู่ห้อง
ไปแล้วก็ รูปบัตร ของประชาชน นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนของท่านนะครับในขณะที่ตอนนี้นะครับที่ทางท่านนะครับว่า เป็น รูป
แซ่บ
ที่ทำงานของท่านด้วยนะครับก็มี
วอลเปเปอร์มาใหม่
นะครับ
ซื้อมาแผ่นละ135 บาทเด้อจ้ะได้10 เมตร ยาว10 เมตรกว้าง45 เซนติเมตรเด้อใครอยากได้ เฮ็ดฉากหลังสวยๆ
ว่ายัง
ไม่เน้นสาระเน้นพ็อปจ้ะ <laughs>
ครับ
ผักหม ต้นใหญ่ๆจ้ะ มันบ่คือผักหมบ้านเรา ผักหมอิหยังบุต้นแบบใหญ่ ตำใส่บักพริกแห้งเด้อจ้ะพี่น้อง พริกแห้งพริกสดกระชายคือเก่า ก็สิตำใส่กระชายนั่นเด้อพี่น้อง กินหอมๆ มันสิแซ่บ ฟิน แซ่บจ้ะ แซ่บ เบิดแล้วจ้ะพี่น้องเหลือแต่บักพริก เบิดแล้วจ้ะเหลือแต่บักพริก เผ็ด เอาละจ้ะสำหรับคลิปนี้ ตำตีนไก่หมูยอ เบิดแล้วเด้อจ้ะ มาให้หายคิดถึงเนาะ หนูปวดแขว <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับ ผู้ใด ที่เข้ามารับชมช่องหนูก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหนูหน่อยเด้อจ้า สำหรับกินแซ่บแบบอีสานวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย